คุณชายจวนแม่ทัพตอนที่เจ็ด ห้าวซวนนั่งรถม้าไปรับหลิงเฉินหลิงเฉินก็แปลกใจไม่น้อยที่ห้าวซวน มารับเขาเข้าเมืองไปที่เทศกาลดอกไม้ ข้าไม่คิดว่าท่านจะมารับข้าข้าไม่ได้มารับเจ้า ข้ามาคุมเจ้าต่างหาก คุมข้า ใช่ ถึงว่าท่านถึงได้ใส่ชุดสีเดียวกับข้า ถ้ามีคนเห็นพวกเราตอนนี้ก็คงรู้ ว่าพวกเรามาด้วยกัน เจ้านี่ก็ช่างคิด หรือเจ้าคิดอะไรกับข้า ข้าเปล่านะ ท่านอย่ามาพูดอย่างนี้สิ ข้าไม่ได้คิดอะไรกับท่านซะหน่อย เป็นเช่นนั้นก็ดี เมื่อเข้ามาในเมือง รถม้าก็จอด ลิงเฉินลงมาจากรถม้าพร้อมกับ หันมองห้าวซวน ห้าวซวนพยักหน้าให้หลิงเฉินเข้าไปในงาน เพราะหลิงเฉินต้องเดินเข้าไปคนเดียว ส่วนตัวเขาจะตามไปห่างหลินเฉินพยักหน้าแล้วเข้าไปในงาน ตอนนี้ในบริเวณรอบๆถูกโดยละมิด เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ เสนาหงเป็นพ่องาน ปีนี้จึงอลังการยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี ทันทีที่เข้ามาในงานหลิงเฉิน ก็ได้พบกับหลี่เว่ยเป็นคนแรกหลิงเฉินหลี่เว่ยนี่ท่านข้ามารอเจ้าข้ารู้ว่าเจ้าจะมา ข้าจึงรอเจ้า เข้าไปด้านในกันเถอะหลิงเฉินพยักหน้าเดินตามหลี่เว่ย เข้าไปด้านใน มีผู้คนมากมายมาเทศกาลนี้ เทศกาลนี้เปิดเข้าชมฟรี มีน้ำชา มีของว่างสุรา และนางรำหลิงเฉินมานั่งที่โต๊ะ บริเวณที่มีเสียงพิณ ขับกล่อมเบาๆมันช่างไพเราะ จิบชาชงดอกไม้หลี่เว่ยเลือกมุมได้ดีนัก เจ้าชอบหรือไม่หลี่เว่ยพูดพร้อมกับรินน้ำชาให้กับหลิงเฉิน ชอบสิ แต่ทำไมโต๊ะนี้มีแค่ข้ากับท่าน ข้าไม่ได้เชิญเพื่อนคนใดมา ข้าอยากนั่งกับเจ้า ถ้าข้าไม่มา ท่าน ก็จะนั่งคนเดียวหรอ ก็คงเป็นเช่นนั้นแต่ข้ามั่นใจว่าเจ้าจะมา ข้าดีใจหลิงเฉินหลี่เว่ยพูดพร้อมกับจับมือ กำไลนี่ เออ ท่านพี่ข้าให้มา พี่เจ้า กลับมาแล้วหรือ ต้นกู้เป็นพี่ชายของหลิงเฉินเป็นรองแม่ทัพอยู่ชายแดนถ้ากลับมา เขาต้องรู้ ทำไมเขาถึงไม่รู้เรื่องนี้ ไม่ใช่ท่านพี่ตวนกูหรอก แต่เป็นท่านพี่อ้ายเปาที่อยู่เรือนสกุลหวังต่างหาก มีหน้าล่ะคนผู้นั้นเอง เขาให้ข้า ถอดมันซะถือว่าข้าขอ ถ้าข้าไม่ถอดเรา ข้าจะไม่พบเจ้าอีก ทำไม ข้าไม่ชอบ อ้ายเปาผู้นั้น คงไม่คิดกับเจ้า เหมือนน้อง ท่านพูดอะไรอ่ะ ข้าขอนะหลิงเฉิน อย่าใส่กำไลนี่อีกไม่งั้น ข้าจะไม่ยอมพบเจ้าอีก ได้ได้ข้าจะถอดเดี๋ยวนี้ เป็นเพราะท่าทางกระตือรือร้นของหลิงเฉิน ที่ถอดกำไล ทำให้หลี่เว่ย คิดว่าหลิงเฉิน ยังคงรักตัวเขาหลิงเฉินเก็บกำไลแล้วยิ้มให้กับหลี่เว่ย ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ใส่มันอีก ดี งั้น คืนนี้เจ้าไปนอนที่จวนข้า นี่ท่านพูดอะไร เสนาหงเป็นคนถอนมั่น ต้องไม่ชอบหลิงเฉินอยู่แล้ว เพราะเขาหวังสูงหลิงเฉินรู้ข้อนี้แล้ว แล้วหลี่เว่ยทำไมถึงได้อยากให้เขาไปนอนค้างที่จวน ต่อให้เขาจะเป็นคู่มั่นกัน ก็ยังเป็นไปไม่ได้ ข้าแค่ล้อเจ้าเล่น ข้าแค่อยากลองใจเจ้า ว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรกับข้า หลี่เว่ยอย่าลองใจเช่นนี้อีก ข้า ข้าอะไร ข้า เจ้ามานี่ได้ยังไง เจียอี เจียอีเข้ามาขัดจังหวะ พร้อมกับมองหน้าหลิงเฉินผู้เป็นพี่ชาย ตอนนี้เธอไม่สนว่าหลี่เว่ยจะมองเธอยังไง ไปเลยนะ ถ้าไม่กลับไป ข้าจะบอกท่านพ่อ เรื่องนี้ข้าบอกท่านพ่อแล้ว เจียอี เจ้าคงไม่รู้ข้ารู้สิ แต่ ข้าบอกให้ท่านกลับไป มันจะมากไปแล้วเจอี หลี่เว่ย ใช้มือตบโต๊ะจนเสียงดังเพื่อข่มเธอ เจียอีจึงกับสะดุ้ง เธอไม่เคยกลัวใคร เธอก็ไม่ได้กลัวเขา แต่เธอแคร์เขาต่างหาก คุณชายลี ต่อหน้าข้าเจ้ายังกล้าพูดกับพี่ชายเจ้าแบบนี้ เจ้ายังเห็นหลิงเฉินเป็นพี่ชายอยู่หรือเปล่า คือข้า เจ้าไปซะ ก่อนที่ข้าจะโมโห คุณชาย ไปสิ เธอมองพี่ชายด้วยความโกรธ ก่อนที่จะวิ่งออกไป วันนี้เธอดูสวยเป็นพิเศษ หลี่เว่ยไม่มองเธอเลย ขนาดหลิงเฉินเองมองก็ยังรู้ ว่าเธอตั้งใจมาพบหลี่เว่ย หลิงเฉินลุกขึ้นยืน เจ้าจะไปไหน หลี่เว่ยลุกขึ้นตาม พร้อมกับคว้าข้อมือหลิงเฉิน ข้ากลับก่อนดีกว่า ข้าไม่อยากให้เกิดเรื่อง ถ้าเจ้าหมายถึงเจอี ข้าจัดการได้ เจอีน้องสาวข้า ข้าไม่อยากให้ท่านทำอะไรนาง แค่นี้นางก็เสียใจมากพอแล้ว ทำไมเจ้ายังเข้าข้างนางอีก จะดีจะร้าย นางก็น้องสาวข้า ข้าขอนะ เดี๋ยวเว้ย อย่าพูดไม่ดีกับนางอีก ข้าขอตัว ลีเว่ยคิดจะตามหลิงเฉินไป แต่มีขันทีมาดักหน้าเขาไว้ องค์หญิงสามเสด็จออกมานอกวัง เพื่อมาเทศกาลนี้ จงใจมาเจอเขาทำให้หลี่เว่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะไปพบเธอฮาวส่วนถึงกับยิ้ม ละครฉากใหญ่ที่เขาได้เห็นหลี่เว่ยมีเสน่ห์ไม่น้อย ทั้งน้องสาวของหลิงเฉิน ทั้งองค์หญิง ต่างชื่นชอบในตัวหลี่เว่ย เมื่อองค์หญิงสามได้พบหลี่เว่ยแล้ว เธอก็พูดถึงหลิงเฉินว่าทำไมต้องพบกันอีก หลี่เว่ย หลี่เว่ยตอบแบบเลี่ยงๆว่าเขายังคงเป็นเพื่อนกัน แค่เพื่อนเท่านั้น ถึงเธอจะไม่เชื่อ แต่เธอก็รั้งหลี่เว่ยไว้ให้อยู่กับเธอ ทางห้าวซวนก็เดินตามหลิงเฉินออกมา เขาคว้าข้อมือของหลิงเฉิน หลิงเฉินคิดว่าเป็นหลี่เว่ยตามมาก็สะบัดอย่างแรงห้าวซวนชักสีหน้าไม่พอใจ เมื่อหลิงเฉินหันมาเห็นก็รีบขอโทษ ข้าไม่รู้นี่ว่าเป็นท่าน ข้าขอโทษ ฮึเจ้าคิดว่าหลี่เว่ยตามมาง้องอนเจ้าหรือ ข้าเปล่านะ นี่ อย่าหาเรื่องข้าได้ไหม ข้ายิ่งรู้สึกไม่ดีอยู่ ทำไม คนอื่นทำให้เจ้ารู้สึกไม่ดี แต่เจ้ามาลงกับข้าห้าวซวน ไปกับข้า ข้าจะพาเจ้ากลับห้าวซวนดึงหลิงเฉินไปที่ม้า อุ้มหลิงเฉินขึ้นม้า ตามด้วยตัวเขาเอง ก่อนจะควบม้าออกไป หลิงเฉินถึงกับเลิกลัก ถ้าขี่ม้ากลับไปอย่างนี้ มีหวังก้นระบมแน่ ระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆ เขาขอกลับรถม้าก็ยิ่งทำให้ฮาวซวนเร่งฝีเท้าของม้าเร็วขึ้น จนมาถึงกลางทาง ถึงได้เปลี่ยนเป็นรถม้า โดยคนของเขาเตรียมรถม้าไว้รอ ถึงจะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจงใจแกล้ง แต่ก็เอาคืนไม่ได้ ลิงเฉินมองหน้าห้าวซวน ทำไมเจ้าไม่พอใจข้า ไม่พอใจก็พูดออกมา มีอะไรไม่พอใจ เพียงแต่ข้าไม่เข้าใจ ท่านเป็นอะไรของท่าน อยู่ๆก็ทำเหมือนโกรธข้า ก็เจ้ามันทำให้ข้าโกรธ ข้าไปทำอะไรให้ท่านกัน ก็เจ้าหงุดหงิดคุณชายหลี่ผู้นั้นแล้วมาหลงกับข้า ข้าบอกแล้วว่าข้าเปล่า เพียงแต่ว่า ข้าฮะ อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลย ข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าอย่าคิด คิดเกินเลยกับคุณชายหลี่นั่น เพราะถึงยังไง เจ้าก็ไม่มีวันสมหวัง เอาเป็นว่าข้าขอโทษท่านแล้วกัน ฮาวซวน ก็ได้ ห้าวซวนต้องรีบพาหลิงเฉินออกมาจากงานเทศกาลดอกไม้เพราะเขารู้ว่า องค์หญิง อยู่ในงานนี้ด้วย เขากลัวว่าจะเกิดเรื่องที่คิดไม่ถึงขึ้น องค์หญิงไม่ใช่บุคคลที่จะออกมาจากนอกวังโดยพลการ ถ้าออกมาก็แสดงว่าเธอมีจุดประสงค์แอบแฝง เขารู้ว่าร่างเล็กคงไม่พอใจเขาอยู่ไม่น้อย แต่คงไม่ถึงกับโกรธอะไรมากมาย ห้าวซวน ส่งถุงทองคำให้กับหลิงเฉิน หลิงเฉินมองอย่างแปลกใจ อะไรค่าจ้างของเจ้า ค่าจ้างของข้า นี่ข้าได้ค่าจ้างด้วยเหรอ ได้สิ เจ้าทำงานให้กับข้า ก็ต้องได้ค่าจ้าง เมื่อหลิงเฉิน เปิดถุงดูข้างใน ถุงผ้านี้ บรรจุ ทองก้อนจำนวนไม่น้อย ทอง ทำไมถึงมากขนาดนี้ ก็เจ้าเอาชีวิตมาเสี่ยง เจ้ารู้ไหม ว่าชีวิตของเจ้า เสี่ยงมากแค่ไหนถ้ามายุ่งกับหลี่เว่ย ข้า ข้าไม่รู้ เจ้าอย่าลืมสิ ว่าองค์หญิง เป็นเป้าหมายของหลี่เว่ย แต่ดูเหมือนตอนนี้หลี่เว่ย เป็นเป้าหมายขององค์หญิงไปซะแล้ว งั้นก็แสดงว่า พวกเขาเคยพบกัน ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เจ้าก็ต้องควรระวังตัวเอาไว้ ข้าเสี่ยงขนาดไหนเนี่ย องค์หญิงอาจจะส่งคนมาฆ่าเจ้าได้ทุกเมื่อ หากนางระแคะระคาย เกิดความหึงหวงเข้า โอ้ยตายนี่ข้าต้องมาตายเพราะ เออ เพราะเรื่องนี้เหรอเนี่ย ลิงเฉินไม่กล้าพูดเมื่อมองห้าวซวน เขาแค่อยากมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยทำไมถึงยากนัก ยิ่งมายุ่งเกี่ยวกับห้าวซวนก็ยังทำให้ตัวเอง รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย ถึงจะมีห้าวซวนคอยคุ้มกัน เจ้าเป็นอะไรไป นึกกลัวขึ้นมาแล้วล่ะสิ ข้าก็ต้องกลัวอยู่แล้วใครไม่กลัวตายบ้างเล่า ข้าไม่ให้เจ้าเป็นอะไรไปหรอกไม่ต้องกลัว ท่านไม่ได้อยู่กับข้าตลอดซะหน่อย จะมารับประกันได้ยังไงว่าข้าจะไม่เป็นอะไร ข้าจะพยายามอยู่ใกล้ๆเจ้าไว้ จริงเหรอ นี่ก็แสดงว่าท่านจะแอบตามข้าใช่ไหม ก็ไม่ถึงขั้นนั้น แล้วข้าจะวางใจได้ยังไง ข้ามีวิธีของข้าก็แล้วกัน เจ้าอย่าเรียกร้องให้มากนัก เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครคัน ถึงให้ข้าทิ้งทุกอย่างมาดูแลเจ้าเพียงคนเดียว ข้ารู้ว่าท่านทำเช่นนั้นไม่ได้ข้าจะดูแลตัวเองก็แล้วกัน ไม่ต้อง ข้าจะส่งคนคอยคุ้มกันเจ้าตลอดเวลา จริงเหรอ จริง งั้นก็ต้องขอบคุณท่านมากและไม่พูดตั้งแต่แรก เล่นเอาข้า ใจหายใจคว่ำหมด เจ้ากลัวตายถึงเพียงนั้นเลยหรือ ใครไม่กลัวตายบ้างเล่า หากข้าไม่กลัวตาย ข้าก่อนคงไม่ขอร้องท่านให้ช่วยข้าหรอก ต่อให้เจ้าไม่ขอร้องข้าก็ช่วยเจ้าอยู่แล้ว เพราะข้าไม่ชอบให้ใคร มาฆ่ากันในที่ของข้า ลิงเฉิน ถึงกับ ถึงกับเสียดายถ้าวันนั้นเขาไม่ขอร้องห้าวส่วนก็คงจะดี ป่านนี้ก็สบายไปแล้วไม่ต้องตกอยู่ในสภาพนี้ อ้ายเปาดีใจที่หลิงเฉินกลับมาเร็ว เพราะเขา เพราะเขาตามเข้าเมืองไปไม่ได้ ไหนจะลงเตียมไหนจะลงน้ำชา ถึงใจอยากจะตามไปก็ตาม และได้เจอกับห้าวซวน ท่านพี่ นี่คุณชายห้าวซวนที่ข้าเคยเล่าให้ฟัง อ้ายเป่ายิ้มพร้อมกับหมอกห้าวซวน ได้เจอกันสักที ข้าดีใจที่ได้เจอกับท่าน หวังว่าน้องของข้า คงไม่ได้ทำอะไรให้ท่านหนักใจ ไม่ต้องห่วง ข้าจะดูแลน้องเจ้าเป็นอย่างดี ไม่มีอะไรหนักใจเลย มีแต่จะทำให้ข้า รู้สึกดี เมื่ออยู่ด้วยกัน อ้ายเป่าถึงกับกำหมัดแน่น ห้าวส่วนพูดแบบนี้ก็แสดงว่า อยากอยู่ใกล้ๆหลิงเฉิน ทำให้เขา คิดว่า ห้าวส่วน คงมีอะไรแอบแฝง ถึงได้พยายามเข้าใกล้หลิงเฉิน